ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mu Today โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีรวยด้วยเลขนะครับ เหมือนเช่นเคยครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของตัวเลขหรือแนวทางในการเสี่ยงโชคหรือลงทุนในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการที่ผมวิเคราะห์ในเรื่องของตัวเลขมาจากสถิตินะครับ มาจากประสบการณ์ แล้วก็มาจากนักพยากรณ์หรือ ตำราโหราศาสตร์ต่างๆที่ผมมีความเชี่ยวชาญในวงการ เพราะว่าผม ดูดวงมาราวๆเกือบ 20 ปี ฉะนั้นประสบการณ์ในการทำนายดวงไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีเยอะแยะมากมายหลายเคสหลายรายเลยทีเดียว ในช่วง1เดือนเศษที่ผ่านมาผมก็เลยมาวิเคราะห์ในเรื่องของตัวเลขในเรื่องของแนวทาง เพื่อจะให้ท่านที่เป็น FC ของผมเนี่ยได้ทำความเข้าอกเข้าใจ คลิปที่ผมออกมาแต่ละคลิปไม่ได้ส่งเสริมในเรื่องของการเล่นการพนัน ไม่ได้ส่งเสริมในเรื่องของการที่จะหมกมุ่นเกี่ยวกับอบายมุขทางด้านนี้ แต่คลิปของผมจะชี้ให้เห็นแนวทาง ชี้ให้เห็นข้อมูลว่ามีความเป็นมาอย่างไร และมีเหตุมีผลอย่างไร ฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขมาประมาณเดือนเศษ มีสถิติที่ผมได้วิเคราะห์แล้วก็ได้ทำเอาไว้นะฮะว่าอย่างน้อย 80-90% เนี่ยเลขที่ผมได้วิเคราะห์แล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะออกมาเป็นไปได้อย่างมากเลยทีเดียว ก็เลยมีหลายๆท่านเขียน หรือแชทมานะครับใน inbox ของผมว่าอยากจะเรียนอยากจะ นำไปใช้หรือว่าเป็นความรู้เป็นต้นทุนนะครับก็ยินดีนะครับที่จะเปิดสอนหรือว่า จะส่งเสริมในเรื่องของการวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขอย่างถูกต้องและอย่างถูกวิธีฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเรื่องของเงื่อนไขและก็ความตั้งใจจริงที่ผมได้ทำคลิปนี้ออกมานะครับฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันที่มี เลขเป็นมงคลหรือว่าเลขเด็ดอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้ผมได้วิเคราะห์ในเรื่องของตัวเลขในเรื่องของสถิติแล้ววันนี้ตรงกับวันที่ 25 ตุลาคม 2564 เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมนี้นะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์นะครับแรม 5 ค่ำเดือน 11 ปีฉลูนะครับผมได้วิเคราะห์ในเรื่องของเลขเด่นแล้วก็เลขรองรวมทั้ง เลขท้าย 2 ตัวที่มีอยู่นะครับผมก็จะได้ให้ไว้หรือเป็นไกด์ไลน์สำหรับข้อมูล สำหรับคนที่ยังไม่มีรายละเอียดในเรื่องนี้ฉะนั้นเราเข้าเรื่องเลยว่าวันนี้สำหรับหวยฮานอยนะครับที่ผมได้วิเคราะห์เอาไว้นะครับก็มีเลขเด่นเลขรองดังนี้ครับเลขเด่นก็คือเลข0หรือดาวมฤตยูนั่นเองดาวมฤตยูในหลักของโหราศาสตร์ถือว่าเป็นเรื่องลึกลับนะครับหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการพนันหรือเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศถือว่าวันนี้เลข0หรือดาวมฤตยูมีอำนาจมีบารมีที่จะเปล่งแสงทำให้เลข0นี้วันนี้มีโอกาสที่จะออกมาเป็นไปได้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เลขที่ ลองตัวต่อมาที่ผมเห็นแล้วไม่ควรมองข้ามโดยเด็ดขาดก็คือเลข9หรือดาวพระเกตนั่นเองนะครับดาวพระเกตหรือดาวเลข9เวลาอยู่ในเรือนชะตาใดก็แล้วแต่ก็ต้องบอกก่อนว่ามีอำนาจมีพลังแล้วก็ในหลักของราศีจักรดาวพระเกตก็จะย้ายสิ้นเดือนนี้ฉะนั้นดาวพระเกตในสัปดาห์นี้น่าจะมีพลังในการที่จะออกเลขตรงนี้ออกมาไม่ว่าจะเป็น หวยเวลาใดก็แล้วแต่ฉะนั้นเลขเด่นและเลขรองที่ผมอยากจะตอกย้ำในที่นี้อีกสักครั้งหนึ่งก็คือเลข0แล้วก็เลข9อย่าลืมนะครับเลข0แล้วก็เลข9นะครับผมยังมีเลขท้าย2ตัวให้ท่านอีกประมาณ8คู่นะครับแต่ว่ามีโอกาสที่เลขเหล่านี้จะออกนะครับฉะนั้นลองดูว่า8คู่ที่ผมให้ไว้ในวันนี้สำหรับหวยฮานอยมีเลขอะไรบ้างอันดับแรกก็คือเลข93 93ถือว่าเป็นเลขที่กล้าคิดกล้าทำกล้าทำในสิ่งที่คนอื่นคิดไม่ทันก็ได้นะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข91 91เลขคู่นี้เป็นคนที่คิดตรงไปตรงมาชัดเจนไม่ค่อยอ้อมค้อมนะครับ เลขตัวต่อมาก็คือเลข 89 89 เลขคู่นี้ถือว่าเป็นเลขที่เกี่ยวพันกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวของคุณนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข 69 69 ใครมีเลขคู่นี้ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เย้ายวนกับเพศตรงข้ามอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข 01 01 เลขคู่นี้ถือว่าเป็นเลขที่ เขาเรียกทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ลึกลับซับซ้อนสักนิดหนึ่งนะครับจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยโลกส่วนตัวจะสูงเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข 08 08 เลขคู่นี้ก็ถือว่าเป็นเลขที่ อึมครึมไม่ค่อยชัดเจนนะครับในหลักของโหราศาสตร์ก็จะไม่ค่อยดีนักเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข 41 41 เลขคู่นี้ถือว่าเป็นคู่เด่นคู่ดังจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีคนยอมรับนับถือเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปแล้วก็เลขตัวสุดท้ายก็คือเลข 13 13 เลขคู่นี้ถือว่าเป็นคู่เลือดตกยางออกทำอะไรก็อาจจะไม่ค่อยดีไม่แน่ครับเลขทั้ง8คู่นี้ในวันนี้สำหรับหวยฮานอยก็มีโอกาสที่จะออกมาได้ด้วยเช่นกันแล้วก็รวมทั้งเลขเด่นแล้วก็เลขรองในวันนี้ฉะนั้น10ชุดในวันนี้ลองไปเสี่ยงโชคดูแต่ตอกย้ำหรือขอย้ำในคลิปนี้อีกสักครั้งหนึ่งว่าถ้าจะเอาไปเสี่ยงเอาไปเล่นก็ต้องไปเสี่ยงเล่นกับหวยฮานอย3เวลานี้เท่านั้นก็คือหวยฮานอยพิเศษที่จะออกในช่วง 17:30 น.นะครับหวยฮานอยปกติที่จะออกในช่วง 18:30 น.แล้วก็หวยฮานอย VIP ที่จะออกในช่วงประมาณ 19:30 น.ฉะนั้นสูตรของผมก็คือให้ไปเล่นใน3เวลานี้นะครับจะกลับไปกลับมาหรือจะเล่นเลขรูดเผื่อไว้นะครับถ้าเล่นเลขรูดแล้วผมมั่นใจว่า โอกาสที่จะมีเงินเข้ากระเป๋าทุกวันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ วันนี้จะเป็นคิวของหวยลาวนะครับก่อนที่จะฟังรายละเอียดก็ต้องขอตอกย้ำในเรื่องของหวยลาวสักเล็กน้อยนะครับปกติผมจะวิเคราะห์ในเรื่องของหวยลาวเพียงแค่3เวลานี้เท่านั้นเพราะหวยลาวนี่จะออกตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงค่ำเลยทีเดียวแต่ว่าหลายรอบหลายเวลามันก็อาจจะมีเลขที่อาจจะคลาดเคลื่อนหรืออาจจะเลขไม่ตรงกับเลขที่ผมได้วิเคราะห์เอาไว้ฉะนั้น3เวลาที่ผมอยากจะให้คุณเอาไปเสี่ยงโชคนะครับใน3เวลานี้เพราะว่าหลังจากผูกดวงแล้วก็ผูกฤกษ์ยามแล้ว3เวลานี้มีเลขที่ใกล้เคียงกับสูตรของผมอย่างมากเลยทีเดียวก็คือ หวยลาวสตาร์ที่จะออกในช่วง 15:45 น.นะครับแล้วก็หวยลาวพัฒนาหรือลาวสามัคคีที่จะออกในช่วง 2 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็หวยลาว VIP ที่จะออกในช่วงประมาณ 3 ทุ่มครึ่งฉะนั้น3เวลานี้เท่านั้นนะครับที่คุณสามารถเอาเลขของผมไปเสี่ยงโชคไปกลับนะครับไปรูดไปวิ่งได้หมดเลยฉะนั้นโอกาสที่จะถูกหรือมีรางวัลเข้ากระเป๋า ในทุกๆวันมีโอกาสเป็นไปได้ฉะนั้นเรามาวิเคราะห์กันเลยว่าเลขของหวยลาวในวันนี้ตรงกับวันที่ 25 ตุลาคม 2564 หรือตรงกับวันจันทร์แรม 5 ค่ำเดือน 11 ปีฉลูมีเลขอะไรบ้าง เลขอันดับแรกคือเลขเด่นนะครับที่ผมให้ไว้ก็คือเลข 6 นั่นเองหรือดาวพระศุกร์วันนี้ดาวพระศุกร์น่าจะมีกำลังที่จะส่งเสริมในเรื่องของ การออกในวันนี้ให้มีโอกาสที่จะ ออกมาแล้วถูกหวยรวยทรัพย์นะครับวันนี้วันศุกร์หรือดาวศุกร์เนี่ยเป็นมนตรีวันมนตรีก็หมายถึงในเรื่องของการมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีใครคอยช่วยเหลือเราให้เรามีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่เราต้องการอย่างแน่นอนฉะนั้นวันนี้เลข 6 ถือว่ามาแรงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เลขรองตัวต่อมาที่เห็นแล้วไม่ควรจะมองข้ามโดยเด็ดขาดก็คือเลข 5 หรือดาวพฤหัสนั่นเองฉะนั้นวันนี้เลข 5 หรือดาวพฤหัสเป็นมูลวันถือว่าเป็น เรือนชะตาที่ดีสำหรับวันจันทร์วันนี้ฉะนั้นโอกาสที่จะออกเลข 5 จึงมีความเป็นไปได้ฉะนั้นเลขเด่นและเลขรองในวันนี้สำหรับหวยลาวผมให้ไว้ขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งก็คือเลข 6 แล้วก็เลข 5 อย่าลืมนะครับเลข 6 แล้วก็เลข 5 นะครับแต่ก็ยังมีเลขท้าย 2 ตัวนะครับให้ท่านอีกประมาณ 8 คู่ใหญ่ๆฉะนั้นเรามาดูว่าเลขท้าย 2 ตัว 8 คู่จะเอาไปกลับหน้ากลับหลังวิ่งบนวิ่งล่างหรือจะไปเล่นรอบไหนใน 8 คู่นี้ผมมั่นใจว่าจะต้องมีออก 1 หรือ 2 คู่แน่นอนนะครับเรามาดูคู่แรกว่าเป็นเลขอะไรคู่แรกก็คือเลข 6 0 6 0 เลขคู่นี้ถือว่าเป็นคนที่ คิดลึกนะครับคิดแยบยลหลายชั้นหลายตลบเลยทีเดียวเข้าใจยากนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข 30 30 เลขคู่นี้ถือว่า เป็นคน ทำอะไรแผลงๆหรือทำอะไรโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวนะครับทำแล้วทำเลยนะครับใน หลักของโหราศาสตร์ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข 6 1 6 1 ถือว่าเป็นคู่สมพลแต่จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องเหนื่อยก่อนกว่าจะได้อะไรมานะครับสักเรื่องสักอย่างหนึ่งก็คงใช้ระยะเวลายาวนานนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข 15 15 เลขคู่นี้ถือว่าเป็นคู่มิตรทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีมิตรคอยช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลานะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข 25 25 เลขคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ธาตุดินทำอะไรก็มีความหนักแน่นหรือ มีความสำเร็จในบั้นปลายนะครับใน ช่วงระยะเวลาที่ ยาวนานสักนิดหนึ่งนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข2 6 2 6เลขคู่นี้ถือว่าเป็นเลขที่มีความ เสน่ห์นะครับมีความหล่อความสวยอยู่ในตัวเองนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข8 6 8 6เลขคู่นี้เวลาคิดอะไรก็แล้วแต่อาจจะคิดหลายมุมหรือคิดต่างมุมกับคนอื่นแต่ก็ถือว่าเป็นเลขดีอีกหนึ่งหมายเลขเหมือนกันนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข6 5 6 5ใครมีเลขคู่นี้ถือว่าเด่นอย่างมากเพราะว่าคิดทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยเหตุด้วยผลมีสติมีความรู้ความสามารถในการคิดดีฉะนั้นเลขท้าย2ตัว8คู่นะครับแล้วก็เลขเด่นรวมเลขรองเป็น10ชุดในวันนี้คุณสามารถที่จะเอาไปเสี่ยงโชคหรือเอาไปลงทุนในวันนี้ได้เลยโอกาสที่จะมีเงินมีทองมีทรัพย์เข้ากระเป๋าจึงมีโอกาสเป็นไปได้ฉะนั้นถ้าท่านชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเหตุเป็นผลเป็นหลักการผมยินดีที่จะเปิดสอนสูตรของหวยทุกประเภทเลยทีเดียวนะครับ การ เปิดสอนในลักษณะเคส by เคสนะครับฉะนั้นการเรียนรู้ไม่ยากครับผมแล้วก็ค่าครูก็ไม่แพงด้วยแต่หากท่านไม่ชอบที่จะมาร่ำมาเรียนเพราะว่าอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดอยากจะได้ตำราของผมไปเป็น guideline นะครับเอาไปจิ้มเลยในแต่ละเดือนในแต่ละประเภทก็มีตำราตัวนี้ให้ท่านได้เอาไปเป็น guideline ก็มีจำหน่ายหรือถ้าท่านไม่ชอบเรียนไม่ชอบอ่านนะครับอยากให้ผมส่งโพยให้ในกลุ่มนะครับในแต่ละวันก็สามารถที่จะส่งผลโพยได้นะครับเป็นแนวทางล่วงหน้าไม่ว่าจะเป็นฮานอยเป็นลาวเป็นหุ้นอย่างอื่นฮั่งเส็งดาวโจนส์นิเคอิหุ้น3รัฐต่างๆอันนี้ก็สามารถที่จะ inbox มาได้ที่หมายเลขนะครับ095-543-4416 หรือติดต่อมาที่เพจของผมคือเพจอาจารย์ภูมิรวยด้วยเลขนะครับ ก่อนจบนะครับผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประโยคสักประโยคหนึ่งก็คือ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเสี่ยงเอาไว้บ้างถ้าคุณไม่มีข้อมูลไม่มี guideline คุณเสี่ยงโชคไปหรือเสี่ยงเล่นไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะขาดทุนหรือไม่ได้กำไรเนี่ยเชื่อมั่นว่ามีโอกาสเป็นไปได้ฉะนั้นถ้าจะเสี่ยงหรือลงทุนในเรื่องนี้ก็ควรจะมี consult หรือมีที่ปรึกษาหรืออย่างน้อยมี guideline ข้อมูลเบื้องต้นเราก็จะเสี่ยงหรือจะลงทุนได้อย่างไม่ผิดพลาดมีโอกาสที่จะได้กำไรทุกๆวันเลยทีเดียวนะครับก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีความสุขขอให้มีเงินเข้ากระเป๋ากันทุกๆวันและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ